ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันในวิชาศิลปะนะคะ หรือวิชาทัศนศิลป์นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการวาดภาพจากความคิดและจินตนาการนะคะอ่ะอันนี้เนี่ยมีในหนังสือเรียนแต่คุณครูไม่ได้แจกให้นักเรียนไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเนี่ยเรียนในวิดีโอได้เลยนะคะอ่ะในเรื่องของการวาดภาพจากความคิดและจินตนาการ การวาดภาพนะคะเราสามารถฝึกวาดภาพได้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา จากเหตุการณ์หรือประสบการณ์ที่เราได้พบเจอมา และจากเทศกาลหรือประเพณีต่างๆที่เราได้พบเห็นนะคะ หนึ่ง หลักการวาดภาพจากความคิดและจินตนาการนะคะ มาดูหลักการวาดภาพกันเลย หนึ่ง จากเรื่องราวที่กำหนดเรื่องราวที่ต้องการวาดแล้วร่างภาพด้วยดินสอเป็นลายเส้นบางๆนะคะ สอง ลงลายเส้นให้เห็นภาพชัดเจน แล้วลบเส้นที่ไม่ต้องการออก สาม ระบายสีให้สวยงามเพื่อถ่ายทอดความคิดและความรู้สึกตามที่ต้องการ สี่ ก็จะได้ภาพสำเร็จผลงานสำเร็จแล้วนะคะ เป็นภาพตกปลาแสนสนุกนะคะอ่ะ อันนี้เนี่ยคือการวาดภาพตามความคิดหรือจินตนาการที่เราคิดขึ้นมาเองออกแบบขึ้นมาเองนะคะ ต่อไป สอง จะเป็นการวาดภาพ จากความคิดและจากจินตนาการอีกแต่เป็นในเรื่องของจากภาพเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น เช่น ภาพวาดแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือ เช่น ภาพช่วยกันทำความสะอาดบ้านนะคะ นี่ ภาพช่วยกันทำความสะอาดบ้านนะคะ ภาพเด็กน้อยคนขยัน หรือว่าภาพการแข่งขันกีฬานะคะ นี่ภาพการแข่งเรือนะคะอ่ะอันนี้คือภาพจากเหตุการณ์ ต่อไปภาพจากประสบการณ์ เป็นภาพจากประสบการณ์ที่เราได้พบเห็นมา แล้วก็เกิดความประทับใจ เช่น ภาพการที่เราได้ไปเที่ยวต่างๆนะคะ นี่ภาพที่เราไปเที่ยวทะเล หรือภาพที่เราไปเที่ยวน้ำตกนะคะอ่ะหรือภาพการฉลองวันเกิดก็ได้นะคะ ตามเหตุการณ์ต่างๆ และ สาม ภาพเทศกาลหรือประเพณีต่างๆนะคะ ที่เราเคยร่วมงานหรือแล้วเราเกิดความประทับใจ เช่น ภาพรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในเทศกาลสงกรานต์นะคะ หรือภาพลอยกระทงนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ คุณครูก็ได้สอนนักเรียนในเรื่องของการวาดภาพตามจินตนาการนะคะ จากความคิดและจินตนาการแบ่งออกเป็นการวาดภาพตามจินตนาการจากที่เราคิดขึ้นมาเอง หรือการวาดภาพตามเหตุการณ์ต่างๆ ตามประสบการณ์ต่างๆ ที่เราเคยพบเจอมา หรือตามเทศกาลต่างๆ ที่เราได้เคยเข้าร่วมและเราประทับใจ เราก็นำมาวาดนะคะ ซึ่งชั่วโมงนี้วิชานี้เนี่ยนะคะ คุณครูก็จะมีกระดาษให้นักเรียนนะคะ แล้วให้นักเรียน วาดภาพ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้โดยที่คุณครูไม่ได้กำหนดหัวข้อ จะเป็นวาดภาพเทศกาลหรือประเพณีต่างๆ อย่างเช่นลอยกระทงก็ได้นะคะ เหตุการณ์ต่างๆที่เราเคยพบประสบผ่านมา หรือจะเป็นวาดภาพประทับใจว่าเราเคยได้ไปเที่ยวสถานที่นี้นี้ต่างๆ เราก็นำมาวาดได้ แล้วก็หรือจะเป็นภาพเหตุการณ์ การทำความสะอาดบ้าน การช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนนะคะอ่าการทำกระทงร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่าภาพจากเหตุการณ์ให้นักเรียนวาดภาพตามจินตนาการและความคิดของตัวเอง ให้เต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ จะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ ให้เต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ แผ่นใหญ่นะคะ เต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ แผ่นใหญ่อย่างเช่น อย่างเช่นนี่เลย สมมุติว่าอันนี้เป็นกระดาษ เอ สี่ แผ่นใหญ่นะคะ เป็นกระดาษ เอ สี่ แผ่นใหญ่แบบนี้ ก็ให้นักเรียนวาดภาพมาให้เต็มๆนะคะ สมมุติว่าไปเที่ยวทะเลนะคะ ทะเล แล้วก็อันนี้เป็นชายหาดนะคะ ก็มีการวาดรูป วาดรูปมา ต้นมะพร้าวนะคะ อ่า แล้วก็อาจจะมี เอ่อ เตียงนะคะ อาจจะเป็นผ้าใบหลังคานะคะ มีเตียงนั่งนะคะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มีคนนั่งอะไรอย่างเงี้ย มีพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีเด็กๆเล่นนะคะ อันเนี้ยวาดให้เต็มแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม เสร็จแล้วก็นำมาส่งคุณครูนะคะ อ่ะ สำหรับชั่วโมงนี้จบเท่านี้ค่ะ